อุ้ยพี่น้อง พายุลูกเห็บดูลูกเห็บพี่น้องจ้ะ ลูกเห็บลูกเห็บ ตกออกมาเป็นเม็ดๆเลย เม็ดหล่นใส่มือหนึ่งเลยดู ขาวเต็มเลยพี่น้องเป็นเม็ดก้อนๆ มันเป็นก้อนๆเนาะพี่น้องจ้ะอุ้ยหนาว จะเข่าอันนี้เหรอ มันจะหายหนาวแล้วมันก็ไม่หายเด้อพี่น้อง มันยังหนาวอยู่เลยดู ตกอย่างไรเลยพี่น้องจ้ะ ตกข้างเลยฟังเลย ขอบหน้าต่าง คิดว่ามันจะ เริ่มบรรยากาศจะหายหนาวแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังหนาวอยู่พี่น้องเอ้ย ดู มืดครึ้มมาทั้งนั้น <laughs> นั่งถ่ายได้นี่หนาว วันนี้หยุดพี่น้อง เพิ่งออกจากห้องนอน <laughs> ดู ขาวเต็มเลยพี่น้องตกไม่กี่นาที <laughs> หนาวคัก เมื่อคืนหิมะตกวันนี้อันลูกเห็บ ฟ้ามืดครึ้มเลยทุก อื้อหนาว สเน็กเตะบอลเลยวันนี้ พี่น้อง ดูลมมันพัดมา เริ่มขาวแล้วพี่น้องจ๋าเริ่มขาวแล้ว ผีบ้านั่งถ่าย <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ไม่ค่อยขยันเหนื่อยคักเมื่อย ทำงานเมื่อยเมื่อยดูพี่น้องตกเสือๆหนึ่ง <laughs> ดูอ่ะ มันมาเยอะมากเลยนะทุกคนแป๊บเดียว แป๊บเดียวพื้นขาวละ อืม บรรยากาศ อยู่ไทยแม่หนิงว่าอันตอนเช้าหนาวกลางวันร้อน แล้วก็กลางคืนก็หนาว พากันไม่สบายเป็นไข้กันหลายคักเลยพี่น้องทางบ้านทางไทยเนาะ อยู่นี่ก็อากาศแปรปรวนและแดดและฝนและหิมะ อันนี้หิมะเริ่มตกมาแล้วพี่น้อง โอ้โห ขาวเจินพรวนทั้งลมด้วย โอ้ยหนาวคักพี่น้องจ้า ดูแลสุขภาพกันเด้อเด้อพี่น้อง แค่นี้แหละพี่น้อง Ning เข้าบ้านก่อน Ning หนาว บ๊ายบาย